พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นกันนะครับ ภาษาไทยมาตรฐานคือภาษาไทยกลางที่ใช้เป็นภาษาราชการ สื่อสารกันทั่วประเทศ และใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกันในการติดต่อสื่อสาร สร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติไทยนะครับ ภาษาถิ่น เป็นภาษาพื้นเมืองหรือภาษาที่ใช้ในท้องถิ่น ซึ่งเป็นภาษาดั้งเดิมของชาวบ้านที่ใช้สื่อสารกันในหมู่คณะของตน คำที่มีความหมายเดียวกันแต่ละท้องถิ่นอาจใช้คำแตกต่างกัน และมีสำเนียงเฉพาะประจำถิ่นนะครับ